สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับบทเรียนออนไลน์วิชาการงานอาชีพวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของงานช่าง การซ่อมแซม หลักการซ่อมแซม กระบวนการ และการซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างกันนะคะ วันนี้เราไม่มีใบงานส่ง ให้นักเรียนลงชื่อใต้โน้ต หลังจากการจบคลิปการเรียนรู้นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 การงานอาชีพ
มาดูการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านกันนะครับ การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้าน อุปกรณ์ของใช้ในบ้านเป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกสบายในการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในบ้าน ซึ่งใช้อยู่เป็นประจำ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อุปกรณ์ของใช้ในบ้านเหล่านี้เมื่อใช้ไประยะหนึ่ง อาจเกิดการชำรุดเสียหาย ถ้าเรารู้จักซ่อมแซม จะทำให้สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก และประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อใหม่นะครับ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้าน การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ที่ชำรุด มีหลักการสำคัญดังนี้นะครับ 1. ซ่อมแซมทันทีที่พบร่องรอยการชำรุด ไม่ปล่อยทิ้งไว้จนซ่อมแซมไม่ได้ 2. สำรวจชนิดของวัสดุที่ใช้ทำอุปกรณ์ของใช้ และลักษณะการชำรุดของอุปกรณ์ของใช้ 3. ศึกษาวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ดังกล่าว 4. เตรียมเครื่องมือช่างที่ใช้ในการซ่อมแซมให้เหมาะสมกับชนิดของวัสดุที่ใช้ทำอุปกรณ์ของใช้และลักษณะการชำรุด 5. ซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ด้วยความประณีต และระมัดระวังอันตรายจากการใช้เครื่องมือช่าง 6. ตรวจสอบการใช้งานอุปกรณ์ของใช้หลังซ่อมแซม ถ้ายังมีการชำรุด ให้ค้นหาวิธีซ่อมแซมอื่น ๆ จนกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ
กระบวนการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้าน การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้าน ให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพ ควรปฏิบัติตามกระบวนการต่อไปนี้ 1. วางแผนการทำงาน กำหนดเป้าหมายในการทำงาน ประกอบ ติดตั้ง ซ่อมแซม บำรุงรักษา ผลิต และกำหนดวิธีการทำงาน และเครื่องมือที่ใช้ทำงาน 2. ปฏิบัติงานตามแผน ปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้ 3. ประเมินผลการทำงาน ตรวจสอบผลงาน ว่ามีข้อบกพร่องอย่างไร แล้วปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของการซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างค่ะ ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ บานพับประตูและบานพับหน้าต่าง ที่ติดตั้งอยู่ในห้องต่างๆของบ้าน เมื่อใช้ไปนานๆนะคะ อาจจะเกิดเสียงดังและฝืดขณะที่เราเปิดปิด ซึ่งสามารถซ่อมแซมได้นะคะ โดยใช้กระบวนการดังนี้ นักเรียนสังเกตไหมคะ เด็กเขาถามว่าบานประตูมีเสียงดังเอียดเอียดจะทำอย่างไร ขั้นตอนที่1เลยนะคะ เราต้องวางแผนในการทำงานค่ะ กำหนดเป้าหมายในการทำงาน การซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่าง เพื่อไม่ให้ฝืดและเกิดเสียงดังขณะเปิดปิด 2. กำหนดวิธีการทำงานและเครื่องมือที่ใช้ในการทำงาน รวมถึงวิธีการทำงานนะคะ เช่น หยอดน้ำมันจักรในบริเวณบานพับของประตูและหน้าต่างที่ฝืดและมีเสียงดังขณะเปิดปิดนั่นเองนะคะ นี่เป็นวิธีการวางแผน ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติงานตามแผนค่ะ ซ่อมแซมบานพับประตูและบานพับหน้าต่างโดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่เราวางแผนไว้ ต่อมาค่ะเป็นการประเมินผล การประเมินผลการทำงานนะคะ ทดลองเปิดปิดประตูและหน้าต่างที่เราได้หยอดน้ำมันจักรแล้ว ว่าเมื่อเราเปิดหรือปิดได้คล่องตัวขึ้นไหมนะคะ และมีเสียงดัง หรือถ้ายังฝืดหรือยังมีเสียงดังอยู่ ให้เราหยอดน้ำมันจักรซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และทดลอง ทำแบบนี้ซ้ำอีกครั้งนะคะ ค่ะสำหรับ เรื่องต่อไปนะคะ คุณครูจะขอพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ของงานช่างนะคะ อุปกรณ์งานช่างบางชนิดนะคะ นักเรียนก็จะพบเห็นและคุ้นเคยนะคะ ที่บ้านของนักเรียนอาจจะมีนะคะ หรือเราจะเห็นผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้อุปกรณ์งานช่างที่อยู่ในบ้านในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในบ้านของเรา ลองมาดูกันนะคะ อุปกรณ์งานช่างชิ้นแรกที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ คือค้อนนะคะ ค้อนนะคะใช้สำหรับตอกตะปู นะคะ และสามารถใช้ถอนตะปูได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะตะปูนะคะ ตะปูนะคะเราจะใช้สำหรับยึดตรึงชิ้นงานไม้นะคะ งานเหล็ก หรืองานโลหะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ตะปูจะมีหลายแบบ จะเป็นตะปูที่ใช้ตอกกับไม้ เป็นตะปูที่ใช้ตอกกับปูนนะคะ และมีตะปูที่ใช้สำหรับตอกกับโลหะด้วยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์งานช่างชิ้นต่อไปนะคะ คือน็อตนะคะ น็อต ใช้สำหรับใช้ร่วมกับสลักเกลียวในการยึดตรึงชิ้นงานนะคะ ที่ต้องการความแข็งแรงมากเป็นพิเศษ นักเรียนจะสังเกตว่าที่หัวน็อตนะคะ จะมี4แฉก นะคะ ตัวนี้จะใช้คู่กับ นะคะ ไขควงนะคะ ไขควงจะนำมานะคะ วางลงตรงรอยที่เป็นรอยแฉกและทำการไขเพื่อให้เกิดความแน่นและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นไขควงค่ะ เมื่อสักครู่ที่คุณครูพูดนะคะ ใช้สำหรับขันและคลายตะปูเกลียวนะคะ เพื่อใช้ยึดชิ้นงานนะคะ ให้มีความแน่นมั่นคงและแข็งแรง ต่อมาค่ะเป็นประแจนะคะ ประแจใช้สำหรับขันน็อตนะคะ จับน็อตให้นิ่ง และคลายน็อตออก หรือขันน็อตเข้านะคะ เพื่อเกิดความแข็งแรงและมั่นคงในการที่เราทำงานช่างค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูขอสรุปเนื้อหาบทเรียนนะคะ กระบวนการการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านนะคะ เราควรมีวิธีปฏิบัติตามกระบวนการดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องมีการวางแผนในการทำงาน การวางแผนในการทำงานก็คือกำหนดเป้าหมายในการทำงานของเรานั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่2 ต้องปฏิบัติตามงาน นะคะ ตามแผนที่เราวางไว้ คือทำงานตามแผนงานที่เราได้วางไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ต่อมาค่ะข้อ3 การประเมินผลการทำงาน คือตรวจสอบผลงานว่ามีข้อบกพร่องอย่างไร และทำการแก้ไขต่อไปค่ะ